ผมนายจักรพันธ์รัตนลก
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเจวุฒิเรืองคณา
สวัสดีครับผมนายณัฐพลหาปัญโยชน์
สวัสดีครับผมนายปิยวุฒิชัยพร
สวัสดีครับ ผมนายศราวุธ นวลน้ำจิต ครับ พวกเรามาจากกลุ่มที่สี่ครับ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องแรงลอยตัวครับ ครับ มีอุปกรณ์ มีเรือครับ มีข้าวสาร จะใส่ข้าวสารลงในเรือนะครับ ว่าจะปริมาตรของข้าวสารว่ามันใส่แล้วเท่าใดมันจะจมเท่าใดไม่จม หรือเท่าใดมันจะปริมๆครับ
ครับ ครับ รับชมได้เลยครับ
อ่าที่ทำการหาปริมาตรนี้มาแล้วนะครับ อ่าเรือจำลองโมเดลนี้มีขนาดความยาว สิบสี่ ความความกว้าง เจ็ดจุดห้า และความสูง สี่ ครับ หาหาปริมาตรมาแล้วได้ สี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ครับจะทำการใส่ข้าวสารทีละ ทีละ หนึ่งร้อยกรัมครับ
อืม
อ่า หนึ่งร้อยกรัม ใส่ไปเลย
หนึ่งร้อย
ครับกับปุกตวงของเรา ตวงทีละหนึ่งร้อยนะครับ ครับเป็นสองร้อยครับ ตาที่รอยเยียมันจะอยู่ปริมๆเมื่อน้ำบอดี
อืมนี่ สามร้อย
สี่ร้อยแต่ใส่อีกอีกนิดก่อน นี่นะครับถ้าสี่ร้อยมันก็ยังจะไม่จมนะครับเดี๋ยวใส่ใส่ อีกยี่สิบกรัมก่อน มันจะเท่ากับปริปริมาตร อ่า
สนใจจม
ใจกลาง
ไม่มี
นี่นะครับยังเหลืออีกยี่สิบ มวลอีกยี่สิบกรัมนะครับ มา
จมเลยครับ
กดใส่ของมันเป็นการจมนะครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ จบการนำเสนอแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ